สวัสดีครับ สื่อวิดีโอนี้นะครับก็จะ เราก็จะมาเรียนรู้ในการ สร้าง simulator ที่เป็นการคำนวณน้ำนะครับ โดยใช้ Physic นะครับ ในโปรแกรม Blender นี้เขาจะคำนวณมาให้แล้วนะครับ ก็หลักๆเลยคือเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วก็ new file ขึ้นมานะครับ จะเห็นได้ว่าวัตถุ ที่เป็นโดเมน ที่ชื่อวัตถุคิว อยู่แล้วครับ ไม่ต้องสร้างหรือถ้าใคร ไม่มีนะครับ ก็ไป add เข้ามานะครับ ก็ส่วนมากก็จะมีมาให้อยู่แล้วนะครับ เป็น เราจะให้วัตถุตัวนี้เป็นโดเมนนะครับ คือวัตถุในการ จำกัด ของน้ำนะครับ ก็ปรับแต่งรูปทรงตามต้องการนะครับ ที่ปรับแต่งรูปทรงนี่คือให้ขนาดความกว้างของการไหลเวียนของน้ำนะครับ ว่าจะให้มัน ไหลเวียนสิ้นสุดอยู่ที่ไหน สังเกตได้จากจุด จากเส้นขอบสีส้มนี่นะครับ คือน้ำไม่สามารถออกไปข้างนอกได้แล้วนะครับนั่นคือจุดสิ้นสุดนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ ก็ add UV sphere เข้ามา 1 อันนะครับ 1บอล มาที่ แล้วก็จัดเรียงให้มันอยู่กึ่งกลางนะครับวางกึ่ง โอเคครับ จากนั้นก็ย่อสักนิดหนึ่ง ใหญ่เกินไป เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็เอาวัตถุที่เป็นโดเมนนี่ไปกำหนดค่าให้ Physic มารู้จักก่อนไปที่เมนู Physic นะครับ กด add fluid เข้ามานะครับ ตรง Thai นี้จะมีเมนูให้เลือกนะครับ จะมีพวก control particle off off follow in follow in optical แล้วก็อีกหลายๆอย่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวัตถุโดเมนใช่ไหมครับ ก็ เปลี่ยนเป็นโดเมนนะครับตอนนี้เป็นโดเมน จากนั้นก็ให้วัตถุตัวนี้ เป็นน้ำนะครับ ไปที่ fluid แล้วก็ inflow นะครับ สังเกตได้ว่าเราจะให้วัตถุตัวนี้มันตกมา อยู่ตรงนี้นะวัตถุน้ำมันตกมาจากท้องฟ้านะครับ หรือจะให้มันกระเด็นออกไปก็ดูตามแกนนะครับ แกนที่เห็นนี่ก็จะมีแกน Z แกน Y นะครับ ถ้าแกน Z มันจะเป็นการตกหล่นนะครับ เป็นแรงโน้มถ่วงลงมานะครับ ถ้าเป็นแกน Y นี่ก็จะเป็นการผลัก น้ำออกไปนะครับ ถ้าเกิดว่าใส่แกน Z กับแกน Y ลงไปจะเกิดอะไรขึ้น ก็เหมือนเราจะมาลองกันดูนะครับนะแกน Z สักประมาณ 3 แกน Y ให้มันพุ่งออกไปสักประมาณ 2 นะครับ พอได้แล้วก็ ไปที่คลิกที่โดเมนนะครับ แล้วกด ไปเรียกพื้นที่จัดเก็บก่อนนะครับจัดเก็บการคำนวณนะครับ แล้วผมจะให้มันไปจัดเก็บที่ ได้ D เอ้ยได้ E นะครับ โดยจะสร้างโฟลเดอร์ไว้กด shortcut คือ I นะครับ สร้างโฟลเดอร์ไว้ ชื่อว่า water นั่นเอง คลิกนะครับ แล้วก็ absent เข้าไปนะครับปึ๊บ ได้แล้วกด black นะครับ สังเกตนะครับว่า resolution ตรงนี้คือการปรับค่าความละเอียดของน้ำนะครับ ถ้ายิ่งละเอียดยิ่ง render ยิ่งประมวลผลช้านะครับ แต่ถ้าเอาแบบว่าแค่ทดสอบทดสอบก็เอาประมาณแค่ 65 ก็พอนะครับ ก็จะ คำนวณน้ำประมาณ 5 เมกนะครับ ไฟล์จัดเก็บ memory ใช้พื้นที่ความจำประมาณ 5 เมกะไบต์นะครับ ถ้ายิ่งเยอะก็ยิ่ง กินนะครับเห็นไหมครับ ยิ่งละเอียดยิ่งกินนะครับ เอาแค่ 65 ก็พอแล้ว แล้วก็กด black นะครับ แล้วก็รอทำการประมวลผลนะครับ เห็นไหมครับ รอทำอย่างประมวลผลอย่างนี้จนเสร็จนะครับ แล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะออกมา สักครู่นะครับ โอเคครับ คำนวณเสร็จแล้ว แล้วก็ทำการ preview animation กันดู ช็อต ปึ๊บ เห็นไหมครับ สังเกตได้ว่าน้ำไหลออกมานะครับ แล้วก็เห็นไหมครับ สังเกตได้ไหมครับว่าพื้นที่จำกัดของน้ำมันอยู่แค่ขอบที่เรากำหนดไว้นะครับ อันนี้เฟรมไม่พอนะครับ เลยไม่เต็มนะครับ ถ้า อยากให้มันเต็มก็ต้องให้เฟรมมันเยอะๆหน่อย เห็นไหมครับ ปึ๊บลองมาตกแต่งกันนิดนึง ตกแต่ง สักนิดนึงให้มันดูสวยๆให้มัน วัตถุ sphere ตอนนี้ก็ซ่อนไปเลยนะครับ กดไปที่ Outliner นะครับ ก็จะมีวัตถุ sphere ให้ซ่อนมีลูกตากดที่ลูกตานะครับคือการปิดนะครับ กดไป จัดมุมกล้องสักหน่อย ปึ๊บ สักนิดนึงจัดแสงจัดแสง อย่าลืมจัดแสงสักหน่อยนะครับ ปึ๊บ ก็ลองมาปรับแต่งกันดู แล้วแต่สไตล์ของคุณ พอปรับ สังเกตว่าวัตถุยังไม่ละเอียดพอนะครับ ก็จะทำยังไงดี มาที่ modifier นะครับ add modifier เป็น subdivide subset นะครับ ปึ๊บ ละเอียดไหมครับ ตอนนี้สุดยอดเลย ยิ่งละเอียดยิ่งกระตุก ถ้าการ์ดจอใครอย่างแรงก็ไม่น่ามีปัญหา ปึ๊บ ตอนนี้เราจะทำการ smooth อีกรอบนะครับ โดยไปที่ กด shortcut T นะครับ เปิดฟังก์ชัน Object Tool นะครับ ตรง Shading นี่สังเกตว่าจะมี Smooth กับ Round นะครับ กดที่ Smooth นะครับปึ๊บทำการ Smooth ได้แล้ว ปึ๊บ จากนั้นเรากด Render ดูนะครับ F12 เห็นไหมครับ โอ้ตรงนี้ยัง render อยู่เห็นไหมครับ ถ้าผมปิดไปแล้วแต่ถ้าเราไม่ได้สั่งให้มัน ไม่ต้อง render นะครับนี่ครับตรงกล้องนี้ไม่ต้อง render นะครับ กดหนึ่งครั้งปุ๊บ แล้วเรา render ใหม่ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็จะมาใส่ material ให้มันนิดหน่อย นะครับ ทำไป render ไป แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับในการ สร้าง simulation น้ำนะครับ ก็ ลองเอาไปปรับแต่งกันดูนะครับ มีหลายรูปแบบนะครับ การสร้างน้ำ ไม่ใช่มันจะมีแบบเดียว ตามถนัดนะครับ นี่ไหมครับ เสร็จแล้วครับ ง่ายๆครับ ลองเอาไปปรับแต่งใช้กันดูนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างในการที่ผมสร้างเสร็จแล้วนะครับ เปิดให้ดู มันอยู่ตรงนี้ นี่นะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับที่สร้างเสร็จแล้วนะครับ นี่ไหมครับ ปึ๊บ แล้วก็เอามาปรับแต่งการใช้งานกันดูนะครับ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ